สวัสดีค่ะผู้ชม Brightbos Channel เย้ วันนี้เราจะมาทำอะไร
สอนภาษาจีนบทที่ 3 เรื่องฮามันโชครับผม
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวเป็นภาษาจีน แต่คราวที่แล้วเป็นของผม คราวนี้เป็นของบอสตัน ของเหมวิทย์
ผมชื่อจริงว่าเหมวิทย์ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันเลย
คำแรก เป็นการทักทายก่อนค่ะ
โอเค
你好，老师，大家好。
你好，老师，大家好。
你好，大家好。
你好，大家好。
老师好，大家好。
老师好，大家好。
ใช่ แปลว่าสวัสดีคุณครู
แปลว่าอะไรอะ
แล้วถ้าอยู่กับเพื่อนก็ สวัสดีทุกคน ครับ คำต่อไปเป็นการบอกชื่อของตัวเอง 我叫เหมวิทย์ สุวรรณทอง
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าฉันชื่อเหมวิทย์ สุวรรณทอง
我叫ณนนท์ สุวรรณทอง
ชื่อคนละชื่อกันนะครับ <laughs> 我ถ้าอยากพูดนึงก็ได้ 我叫บอสตัน ต่อไปบอกอายุ บอกอายุ
อายุทำไมอ่ะ
我七岁
คืออะไร 我七岁 ฉันดื่มน้ำสีเขียว
บอสตันอายุ 7 ขวบค่ะ 我แปลว่าฉัน 7 ขวบ 岁แปลว่าเจ็ด เอ้ย 岁แปลว่าขวบ 岁แปลว่า
我七
岁แปลว่าขวบ แล้วก็ ขวบปี
ขวบปี แล้วก็อะไรไม่รู้ อันหนึ่ง 我九岁
我九岁
ฉัน 9 ขวบ
我七岁
ฉัน 7 ขวบ
ฉัน 7 ขวบต้องมา
โอเค แล้วมาดูประโยคต่อไป
คือคำว่า ต้องบอกเชื้อชาติ
ฮะ
ต้องบอกเชื้อชาติหน่อย
เชื้อชาติไทย
我是泰国人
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 แปลว่า ฉันเป็นคนไทย
ฉันเป็นคนจีน เพราะว่าเราพูดภาษาจีนอยู่
ใช่ ถ้า
เป็นคนจีนเป็นยังไงอ่ะ
ฉันเป็นคนจีนเหรอ 我是汉语
ไม่ใช
汉语แปลว่าภาษาจีนนะ
่
ไม่ใช่
อ๋อ โอเค ก็คือฉันเป็นคนไทยเหรอ ฉัน
ถูกต้อง 我是泰国人
我是泰国人
ฉันคนไทยครับผม
ประโยคต่อไปคือประโยคอะไร ประโยคต่อไปคือประโยคอะไร
คือประโยค ภาษาที่ชอบนะคะผมชอบ我ชื่อ我爱汉语我爱汉语ว่าผมและฉันรักภาษาจีน
ถ้าเป็น我爱
泰国人 อันนั้นมันเป็นฉันชอบคนไทย
อ๋อ ก็คือ我爱汉语ฉันรักภาษาจีนเหรอ
ใช่
แล้วมีประโยชน์อะไรต่อไปไหม
ประโยคจะไปบอกผลไม้ที่ชอบครับผม
แล้วชอบอะไรอ่ะ
ก็เป็นชอบ我喜欢吃苹果
ป้าต้นชอบมะม่วงนะครับ
苹果แอปเปิ้ล
อ๋อ ก็มันหมังกัวมะม่วงกัวแอปเปิ้ล
我喜欢吃苹果
แปลว่าป้าต้นแปลว่า ฉันชอบกิน
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ที่ชอบกินอะไรครับ มี
我喜欢吃芒果
มะม่วงเหรอ ไม่ใช่เสียงเจียวเหรอ
เสียงเจียวกล้วยเหรอ
เออ
ไม่เอาชอบมะม่วง
โอเค เดี๋ยวผมมาพูดเต็มเต็มๆประโยคเท่าที่ผมสอนไปนะคะ
เอามาเรียนมาเป็นประโยคเลยเหรอ
โอ้ย
เอามาเป็นประโยคเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค แล้วหนวนพูดให้กับครูฟังคุณครูยืนตรงๆแล้วก็นะเฮ้ยไม่ใช่เอาดี
老师好，大家好，我叫เหมวิสุวรรณทอง我七岁，我七岁แล้วก็我是泰国人，我爱汉语，我喜欢吃苹果，谢谢。
ๆอย่างนี้เหรอ
อีกรอบหนึงนะคะ อีกรอบหนึงนะคะ อีกรอบหนึงนะคะ老师好，大家好，我叫เหมวิสุวรรณทอง我七岁，我七岁，我是泰国人，我爱汉语，我喜欢吃苹果，谢谢。
แค่นี้เหรอ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ไม่ใช่ก็ต้องมีคำถามมาถาม
เออต้นมีมุกมาเล่นนะครับ
มุกมาถามใครถาม
ถาม Brightbos Channel เย้
โอเค ถามว่าอะไร
ถามว่า สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือ
คำตอบคือ ผมรู้แล้วครับคำตอบคือหมา
ผิดครับผม
คำตอบคืออะไรอ่ะ
แกะ
ทำไมถึงแกะเพราะแกะมันเข้าร้านหนังสือไม่ได้
แกะเคยเขียนในหนังเคยเข้าห้องสมุดไหมเคย
เคย
เขาเขียนว่า ห้ามแกะ
อ้าว ห้ามแกะอ่าน ห้ามแกะอ่าน
โอเค
เอา
ต่อไปนะครับผม
มีกี่มุก
มีเหรอ
สี่เหรอ
มีสองอ่ะให้เพชรถามสอง
อ๋อ สองอันอีกคำถามหนึ่งของมาต้นถามคืออะไร
ผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกันใหม่ อันแรกมีรถที่สองมีบ้านสามีนะครับ
มีลูกครับ
ผิดครับผ
ทำไมอ่ะ
ม มีนาคมครับผม
ทำไมถึงมีนาคม
มกรากุมภา
ก็ต่อไปก็คือมีนาคม
บ้านไหนต่อโรงเรียนไหนสอน เมษาพฤษภา
อ๋อ ก็คือมีนาคมเหรอ
เป็นเดือน สามนี่ครับเป็นเดือนที่สามแล้วก็อันที่สามด้วย
อ๋อต่อไปตาผมถามครับก็คือ คุณครูจะชอบ เด็ก สอบผ่านหรือเด็กสอบตกมากกว่ากันครับ
ก็ต้องเด็กสอบผ่านนะครับใช่ปะเพราะเขาเก่งใช่ไหมใช่ไหม
ผิดนะคะเราคือเด็กสอบตก เพราะว่าเด็กสอบตกอะ
เดี๋ยวอีกมุกหนึ่งผมถามดีกว่า
เคยได้ยินคำนี้ไหมรักนะเด็กโง่ก็คือ
เฮ้ย
เขารัก คนสอบตกมากกว่า
อีกมุกหนึ่งผมถามดีกว่าผมรู้
คืออะไรอ่ะ
หมากับคนใครต่อย หมากับคนต่อยกันใครชนะครับผม
ก็ต้องคนอยู่แล้วสิเพราะว่าคนน่ะมีตั้งตื้อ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 อย่างนี้เลย
ผิดครับผมหมาครับผม
ทำไมหมา มัน แค่นี้เอง
หมา มันมีหมัดเยอะ
อะไรคือหมัดหมามันไม่มีหมัดนะ
หมัดอยู่นี่ไง
หมัดที่มัน
โดนเลือดกินโดน
อ๋อที่มันดูดเลือดหมาเหรออ๋อใช่หมามีหมัดเยอะไง
ถูก
โอเคครับอย่าลืม
กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอ้ยใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย อาหารชั่ว